ได้ครับ จะมีสาม process ครับ ที่เขาแข่งกันสุดยอดกาแฟไทย จะมี washed process มี honey process ครับ แล้วก็มี dry process พวกเนี้ยครับ
ครับอันนี้ราคาเท่ากันไหม
เท่ากันครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นกาแฟฟิลเตอร์ทั้งหมดนะครับ คือจะไม่ได้เอามาทำช็อต
เป็น drip ใช่ไหมครับ
ใช่ เป็น drip อย่างเดียวครับ
drip ร้อน drip เย็นเงี้ยครับ
ใช่ครับ จะเป็น drip ร้อนอย่างเดียวครับ
อ๋อ drip ร้อนอย่างเดียว
ใช่ครับผม
ได้ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
อันนี้กี่กรัมคะที่บรรจุ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ได้มาน่าจะประมาณเอ่อสองร้อยใช่ไหมครับอ่าตัวนี้ได้มาแค่แปดสิบครับแปดสิบกรัม
อ่าฮะ
ค่อนข้างมีน้อย แต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็แล้วแต่โรงคั่วครับว่าเขาจะจุมาเท่าไหร่ แต่ถ้ามาตรฐานทั่วไปก็สองร้อยห้าสิบกรัมครับ
มันจะออกผลไม้หน่อยนะ
ก็
cider นี่คืออะไรครับ
ตัวไหนครับ
เนี่ยเขียนว่า cider
cider มันจะคล้ายๆกับพวกกรดเอ่อเป็นพวกเหมือนน้ำส้มสายชูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ
กรดผลไม้หรือเปล่าคะ
ได้ครับผมผม เอาตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหมครับ เอาขออนุญาตคิดตังค์ด้านนี้เลยนะครับผม
ได้ครับได้
อ๋อมันถึงจะเอาตัวนี้ไป drip เลยใช่ไหมคะจะ drip ให้
ใช่ครับ เดี๋ยว
อ๋อ
มี
อันนี้พี่พี่แก้วอาจจะสนใจก็ได้นะเล็ก
กินกาแฟฟิลเตอร์หนึ่ง กาแฟ
เชียงราย อืม อ๋อ Ministry of Roaster นี่คือแบบว่าเขาตั้งชื่อของเขาเอง เราก็สงสัยว่ามีระดับ
ใช่ครับ
Ministry of Roaster
อืม
Action Law S ศูนย์ห้าเจ็ดนี่คือเป็นรหัสเขาเหรอคะ
ตัวไหนครับ
S ศูนย์ห้าเจ็ด
ใช่ครับ จะเป็นรหัสกาแฟของเขาอะครับ
รหัสกาแฟ
ใช่ครับ
มาจากเชียงรายเนาะ Farmer เขามีใส่ชื่อเกษตรกร มีใส่ region แล้วก็ใส่อันนี้ด้วยนะ
ที่เป็น
เล็กถ้าถ้าพี่แก้วสนใจพี่แก้วน่าจะสนใจตัวนี้นะเล็กเนี่ยคือเหมือนกับกาแฟที่เขาประกวดแล้วก็ก็เหมือนมีรหัสกาแฟมีเกษตรกรมีอะไรแล้วเขาเหมือนแบบเป็นแบบ honey crispy mouthfeel ความรู้สึกแบบว่า honey honey อะไร
น่าจะน่าจะ
อะไรแบบเนี้ยถ้าพี่แก้วก็ drip ตัวนี้เลย
ใช่ใช่
ถ้าสั่งก็คือเอาของนั่นไปเลยพี่แก้วบอกพี่แก้วด้วย
กาแฟทั้งลูก
นี่ก็น่าจะมีอันนี้อีกนะ พวกกระ เอลปาสโลลิมาอันนี้มาจากลิมาเลยเหรอคะ
กาแฟ drip ครับ
อ่าเรื่องของอะไร
ตัว ตะกี้ผมอ่านอยู่ในอยู่นู่นอยู่นู่น
อันนี้ครับ
รับเครื่องดื่มด้านนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวจะลองให้พวกพี่เอ๋ชิมด้วยครับว่า
ออก jasmine vanilla jasmine honey maple syrup โอ้
เนี่ยจะขึ้นนั่งเลยผมจะถ่ายได้ครับผม
ทั้งหมดมีสี่รายการนะคะ
coffee เรามาต่อที่นี่เขาน่าจะเป็น น่าจะมีเรื่องเล่าของ กำแพงของประตูของเคาน์เตอร์ของเสาชิงช้านะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้